นะคะอ่ะฮานอย นะจ๊ะฮานอยฮานอยฮานอยเมื่อวานฮานอยไม่โอ้โหฮานอยออกป่วยอะ ออกมาได้33กล่องสุ่มตรุษจีนรอบนี้หนูไม่มีทองให้ร้านอื่นเขาอาจจะมีทองเพราะว่าตรุษจีนเนาะคนจีนร้านทองคนจีนชอบทองนู่นนี่นั่นไม่ค่ะเพราะว่าทองที่ให้ไปส่วนใหญ่คนก็ไม่ได้เอาไปใส่หรอกเอาไปขาย เอาไปขายได้ไปก็ไปขายเพราะฉะนั้นแล้วรอบนี้สุ่มเงินสดนะคะมากกว่ามูลค่าเฉลี่ยนะคะไม่ใช่ว่าคนเดียวได้500,000ไม่ใช่เฉลี่ย500 1,000เฉลี่ยกันได้เฉลี่ยกัน1,100 500 1,100มีแบงค์500กับแบงค์พันอย่างเดียวนะคะแบงค์ร้อยไม่มีนะคะรอบนี้ แบงค์ร้อยหรือว่าจะมีไม่มีไม่มีเอาไม่เอามีแบงค์ร้อยแบงค์500นะคะมูลค่าเฉลี่ยกันแล้ว500,000 บาทและก็ เป็นกล่องสุ่มเครื่องรางวัตถุมงคล นะคะและจะมีล่าสุดเดี๋ยวรู้สึกว่าจะได้ขนมด้วยนะจะมีขนมให้ ไม่ใช่ว่าส่งไปเป็นขนมเปี๊ยะไม่ได้นะไม่เอาไม่เลิศ แล้วก็เป็นเครื่องสำอาง นะคะเป็นเครื่องสำอาง อ่ะโอเครอบนี้ เนื่องจากวันที่1นั่นแหละเป็นวันเกิดตัวเองด้วยก็เลยให้ นะคะ แจกอยู่กันมานานแล้วบางคนติดตามโอ้แม่หนูอยู่กับแม่มานานแล้วค่ะ2 ปีกว่าแล้วค่ะ วันเกิดด้วยแหละวันที่1 กุมภานะคะ ตรุษจีนปีนี้ขอให้รวยขอให้เฮงขอให้ปัง ได้หมดจากถ้าสดชื่นกล่องสุ่มเครื่องรางวัตถุมงคลเครื่องสำอางและสุ่มเงินสดเฉลี่ยกันนะคะไม่ใช่ว่าคนเดียวได้กัน คนเดียวได้ปึ้มเลย500,000ไม่เฉลี่ยให้ได้กันหลายๆคน เงินสดมูลค่ากว่า500,000 บาทเฉลี่ยนะคะและ กล่องละ299 บาทส่งฟรีรอบนี้ส่งดีส่งไวเพราะว่าเราเปลี่ยนระบบใหม่เข้าสู่ระบบขนส่งเป็น VIP กับขนส่งไปเลยลดไหมและ รหัสต่อเต่า8จบนะ ต่อเต่า8เจอคนเด่นคนดีของลืม คงจะลืม